ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ กินอีกแล้วครับอร่อยมันอยู่ใกล้ๆด้วยวันนี้กินก็เลยคิดว่า มาซื้อฝากน้องๆด้วยครับผมนะฮะเอาเป็นว่าขอกินก่อนแล้วเดี๋ยวกลับไปที่ ร้านนะครับผมวันนี้มีของมาส่งด้วยเดี๋ยวจะโชว์ว่ามีอะไรมาส่งบ้างแล้วก็มีของที่ พี่ๆเขาส่งมา บริจาคด้วยนะครับแล้วก็มีของเฮียด้วยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ วันนี้ตื่นสายด้วยปะโถ มีของออกใหม่ไหมอาทิตย์นี้เดี๋ยวว่ากัน แป๊บหนึ่ง ฝนตก มาถึงที่ทำงานแล้วฝนตกนะ โอ้โห เงียบเลยนะห้างเงียบเลยนะฮะเห็นไหมดีที่เราก็มีงานของเราเรื่อยๆนะครับผมโอ้ยเสียงดังนะ นี่ วันนี้มีอะไรเตรียมส่งของให้กับลูกค้า แล้วก็ งานเทรนนิ่ง ไม่ได้ฝนตกนะฮะก็ ประมาณนี้วันนี้น่าจะเงียบๆนิดหนึ่งเงียบเหงา หมาเห่าเลยบอกตรงๆนะ แต่ก็มีนัดรับคือรับใช่ไหม โอเคโอเคตามนี้ทำงานนิดนึงเดี๋ยวมีมีเมื่อเช้ามีอะไรมาส่งนี่ ไหนวะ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  กล่องเล็ก อันนี้คือน่าจะ เป็นอะไรที่บอกได้เลยว่าว้าวกันเลยทีเดียวนะแต่อันนี้มันเป็นของที่พี่เขาฝากมาแจกน้องๆแต่บอกเนี่ย โคตรโคตรแรคือโคตรแพงอ่ะ เออไม่รู้ว่าเขา เอามาแจกได้ไงแต่คือว่าคุยกับพี่เขาแล้วว่าเดี๋ยวเอามา เอามาให้เฮียรีวิวก่อนแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดมูลค่ามันเยอะกับน้องอ่ะเดี๋ยวเขามาว่ากันแล้วกันนะเดี๋ยวมาดูแล้วกันขอทำงานก่อนนะครับช่วงนี้ เหนื่อย
A few moments later.
อ่ะทุกคน ทำงานทำการไปเรียบร้อยนะครับบายบายนะพอดีว่าเมื่อกี้ของมาส่งนะฮะก็คือว่าไม่ไม่คือเป็นอของ เฮียสั่ง MacBook มานะครับมันลดราคาก็เลย ลงขันกับเพื่อนนะครับผมซื้อมาสิบเครื่องนะฮะเฮียก็แบ่งมา สองสาม เครื่องนะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูถ้าเกิดใครอยากได้นะแบ่งปันกันไปก็ได้นะครับผมเฮียอยู่มีอยู่ประมาณห้าเครื่องเพื่อนเอาไปแล้วสามนะครับเหลือสองเครื่องใช้เครื่องเหลืออีกเครื่องหนึ่งนะฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะ MacBook จาก แปดหมื่น กว่าบาทเหลือ ห้าหมื่น กว่าโอ้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เอามาให้ดูสักครู่ เฮ้ยทุกคนมีพี่ๆใจดีมาอีกแล้วเชิญครับเชิญครับนี่ติดไมค์ก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ ติดต่อเฮียมาเมื่อตอนเมื่อตอนเที่ยงเที่ยงใช่ไหมบ่ายๆ
ใช่ครับ
บอกว่าเอาของมา
อ่าร่วมกิจกรรมอ่า
ให้น้อง
ให้น้องครับผม
นี่เป็นไงสุดยอดอันนี้เจอกันอยู่ประจำอยู่แล้วนะ
ครับ ใช่ครับผม
วันนี้มีอะไรบ้างฮะเฮียถือให้
ก็ วันนี้ขออนุญาตนะครับรายการแรกก็จะเป็นในส่วนของ
ครับผม
Iron Man ของงาน ซี ดี Toy
สุดยอดนี่ก็เป็นพันแล้วเนี่ย
ครับผมอ่าตัวนี้จะเป็น Iron Man ของ ซี ดี Toy ครับเพราะว่าผม
อ่ะฮะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปปิดประตูก่อนเสียงมันดังอ่ะแล้วไงต่อ
อ่าได้ได้ครับ แล้วก็อ่าอ่าตัวที่สองเลยเนาะ
อ่าฮะ
อ่าขออนุญาตตัวที่สองนะตัวที่สองจะเป็นอ่า Iron Man Mark วันอ่า
มาร์กหนึ่งอ่า
Mark วันครับของอ่าค่าย ซี ดี Toy
อ่า
ครับผมแล้วก็ในส่วนในกล่องนี้ก็จะมีในส่วนของ
นี
อ่าซากุครับ
่
เอช จี นะครับอันนี้เชื่อว่าน้องๆอาจจะประกอบได้ง่ายเพราะว่าเนื่องจาก
เอ้ย อ่ะอันนี้ยังไม่ประกอบอีกเหรอ
ยังไม่ได้ประกอบครับดูได้เลยครับเดี๋ยวขอขออนุญาตเฮียนิดนึงครับ
สุดยอด เอ๊ะอ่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 ะ
ขออนุญาตเฮียเปิดได้เลยครับ
นี่นะนี่กล่องนี้ก็เท่าไหร่หกเจ็ดร้อยนะ
ประมาณนี้ครับ
เอ๊ะสีม่วงมันม่วงมันม่วงเฮ้
ของใหม่ <laughs> ครับ
อันนี้คือเด็กประกอบได้
เดี๋ยวประกอบได้ครับผม
เอ็มจีเนี่ยเราจะเหนื่อยนะ
ใช่ครับ
นี่นี่อีกหนึ่งกล่องมีอีก
แล้วก็อีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นตัว เอส ดี Barbatos ครับ
เฮ้ยไม่เคยเห็นนะเนี่ย
ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัว ดี เอ็กซ์ ด้วยครับ
เป็น ดี เอ็กซ์ ก็คือว่า
ใช่เป็น เอส ดี อ่าเป็น เอส ดี ของ ดี เอ็กซ์ ครับผม
คือพิเศษนิดนึง
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหนี่
ยังไม่ได้ประกอบเหมือนกันครับ
สุดยอดดูน้ำใจพี่ๆเขาอยากให้เรานะต้องตั้งได้ไปแล้วต้องตั้งใจเลยอันนี้สะสมมานานยังฮะ
ครับ ก็เพิ่งเพิ่งเริ่มเล่นมาได้สักพักหนึ่งอะครับ
สักพักหนึ่งใช่ไหมฮะ
ก็สักพักหนึ่งครับผม
แล้วคิดยังไงเอามาถึงเอามาให้ให้น้องอ่ะ
ผมผมมองว่าอ่าน้องๆเนี่ยอาจอาจจะมีบางคนอาจจะยังไม่มีโอกาสได้เข้าถึงณตัวนี้ครับอาอาจจะหนึ่ง ขออนุญาตขออนุญาตเรียนตามตรงนะครับอ่าหนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของราคา
อ่า อ่าฮะ
สองอาจจะอ่าอาจจะเรื่อง
ทุนทรัพย์
ทุนทรัพย์
อืม
ใช่ครับเพราะอันนี้ก็เลยเห็นพอดีได้ดูของคลิปของเฮียด้วยครับแล้วผมก็ติดตามคลิปเฮียประจำอยู่แล้วครับผมก็เลยอยากจะมีความคิดว่าใช่อยู่ไม่ไกลครับว่าเจอกันประจำอยู่แล้ว
อืม อยู่ไม่ไกลด้วย อ่า
ครับผม
หูยขอบคุณมากเลยแล้วไม่เก็บเหรอทำไมถึงให้น้องอยากให้น้องจริงๆใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่อยากให้น้องจริงๆครับเพราะว่าอันนี้ผมมองว่าเป็นเป็นโอกาสด้วยครับเพราะว่าเพราะว่าการจากที่ผมเล่นกันดั้มมาเนี่ยครับอยากถ้าเพิ่งเริ่มเล่นเลยนะครับก็อาจจะเป็นในเรื่องของการฝึกสมาธิด้วยหรืออะไรมีอะไรบางอย่างด้วยอะครับ
ฝึกสมาธิความอดทน
ใช่ครับ ความอดทนใช่ครับ
แล้วก็ดูในเรื่องของการทำหนึ่งสองสามสี่เป็นขั้นเป็นตอน
ใช่ครับผม
นะจนถึงสุดท้ายในเรื่องของงานศิลปะ
ใช่ฝึกทำงานเป็นขั้นเป็นตอนด้วยอย่างเงี้ยครับ
ดีสุดยอดโอ้โห
แล้วก็อันนี้แล้วก็อ่าในส่วนของ Iron Man
เอ้นี่เออเออดูไอรอนแมนกันดี
นะครับ
กว่า
Iron Man ครับของยังของใหม่เลยครับแกะกล่องเลย
กิ๊บกิ๊บ
กิ๊บกิ๊บเลยครับดูครับ
เอาง่ายๆคือทั้งหมดเนี่ยเนี่ยอ่านี่ให้ดู Mark One อีกอันหนึ่ง นะ
Mark One ครับ
ทั้งหมดเนี่ย ต้องมีประมาณ สี่พัน นะต้องมีอ่ะ
ประมาณสี่ห้าพันได้
เออเนี่ยดูดิใหม่ๆเลย
ยังใหม่เลยครับเนี่ยครับของยังครบอยู่เลยครับ
คิดดู คิดดูดิก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมจะทำกิจกรรมเรื่อยๆก็คืออาทิตย์แจกละหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งอย่าง
ได้ครับ ครับ
เชื่อไหมมีพี่เนี่ยเขาส่งมาเนี่ยผมยังไม่ได้แกะเลยเดี๋ยวจะแกะต่อจากเนี้ย เขาส่ง super robot มา
ได้ครับยินดี
ตัวหกเจ็ดพันอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วน้องได้ไปจะทำยังไงวะเนี่ย
อันเนี้ยครับเนี่ยครับคือคือน้ำใจของของของวงการเนี้ยครับคือ
นี่
คือวงการเนี้ยก็คือไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะแบบไหนคุณก็มีสิทธิ์เล่นได้ครับเสมอภาคกัน
ถูกต้อง เสมอภาคกัน เป็นพี่เป็นน้องกัน
ใช่ครับผม
นะก็คือว่าพี่ๆที่มีโอกาสก็หยิบยื่น ประสบการณ์หยิบยื่นโอกาสให้น้องๆได้มีโอกาสในเล่นของที่บางคนไม่มีโอกาสบางคนไม่ไม่ไม่มี
ใช่อย่ายื่นโอกาสให้ ใช่ครับถูกต้องครับ
ไม่มีสิทธิ์ที่ว่าจะซื้อเลยแล้วกัน
ใช่ครับ
นะฮะเพราะบางทีพ่อแม่เขาก็ทำงาน
ใช่ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยบางทีน้อยนิดแต่เฮียก็จะ คัดเลือกให้น้องเขาได้แล้วเอาไปเล่นให้เกิดประโยชน์ที่สุดคือแบ่งๆกันไป
ยินดี ครับ
นะเราก็เดี๋ยวทำคอนเทนต์ว่าเราไปแจกเราไปบริจาคอะไรกันยังไง
ครับขอบคุณครับ
นะแต่คือว่าได้มาเป็นตัวเนี่ยก็คือให้น้องไปประกอบ
ครับผม
อะไรประมาณนี้ขอบคุณมากเลยนะครับผม
ครับขอบคุณครับขอขออนุญาตแนะนำตัวนะครับชื่อชื่อตะนะครับตะสุรพลครับ
สุดยอดได้เลยได้เลย กับคุณตานะ นี่ก็เจอคุยกันได้
ครับผม
นะฮะแล้วก็ในในกลุ่มในอะไรนะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
โอ้โหสุดยอดขอบคุณตามากครับผม
ครับยินดีครับขอบคุณมาก่
นี ให้น้องครับผมขอบคุณนะคร
ครับผม คัรับ
บ ขอให้ ผลบุญ จากการให้น้องๆเนี่ย ทำให้เราเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะฮะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับเฮียครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Two hours later.
ทุกคนทุกคน มีคนถามมาเยอะเลยว่าเฮียใช้คอมอะไรปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคือเฮียใช้เครื่องเก่าอยู่แล้วนี่ครับเฮียไปซื้อเครื่องใหม่มาแต่คือว่าเฮีย ซื้อมาสิบเครื่อง ถูกมากๆนะฮะตัวเนี้ยปกติแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นปี สองพันสิบเก้า เว้ยนะสเปคของมันจะพูดให้ดูตัวเนี้ยสีเทาสิบหกกิกเจนสองล็อตปี สองพันยี่สิบเอ็ด เออนี่ประกันหนึ่งปีคือยังไม่แกะนะคืออันเนี้ยเฮียจะซื้อคือซื้อมาเนี่ย เอาไว้ใช้ตัดคลิปอีกอันหนึ่งนะอันเก่าก็คือว่าให้น้องๆไปอันเนี้ยเอามาใหม่แต่ปรากฏว่าได้ราคาของถูกมาก็เลยมาแบ่งปันเผื่อใครได้เฮียมีสิบเครื่องก็คือมาแบ่งเพื่อนๆเหลืออีกไม่กี่เครื่องแล้วนะตัวนี้จากราคา แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย เอาไปเลยดีกว่า ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย เครื่องศูนย์ไทยนะครับยังไม่ได้แกะนะครับคือเข้าศูนย์ได้เลยนะอ่ะเรามาดูสเปคกันดีกว่านะแรมสิบหก ซี พี ยู หก Core Intel Gen สิบ สองจุดหก นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นสุดท้ายที่ลง Windows ได้และมีอ่า Taskbar นะฮะแล้วก็มีสแกน ไอ ดี นะฮะคือตัวนี้ เอส เอส ดี สอง ห้าหนึ่งสอง กิกนะฮะการ์ดจอสองตัวบอกได้เลยว่าใช้กันยาวๆนะสีเทา Space Gray นะครับสิบหก มิกศูนย์ไทยดูครับหนักๆเลยนะยังไม่แกะนะครับยังไม่แกะ นะฮะเข้าศูนย์ได้นะฮะตัวนี้นะถ้าใครสนใจก็ เอาเอาเป็นว่าคือแบ่งปันละกันนะฮะคือ เข้าศูนย์ได้คือเหมือนคือคือมึงเหมือนไปซื้อในศูนย์อะแต่คือว่าถูกอะเอาง่ายๆถูกกว่าเพราะปกติอะย้ำเลยแปด หมื่นนะฮะเดี๋ยวนะ เฮียแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเนี่ย แบ่งปันกันไป ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย ถ้าใครสนใจก็ inbox มาหาเฮียนะครับผมมีเหลือแค่เพื่อนๆเฮียเอาไปคนละคนละเครื่องคนละเครื่องแม่งลดขนาดนี้ใครจะไม่เอาวะบ้าบอนะเนี่ยดูดิ ยังไม่ได้แกะคือเครื่องเข้าศูนย์น่ะแล้วก็เช็คที่ serial ถ้าใครรู้นะเนี่ยสแกนเช็ค serial ได้เลยนะคือประกัน หนึ่งปีมันจะเริ่มอีกทีนะเมษานู่นเลยอะนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ลองได้นะครับผมใช้เหมือนกัน บอกได้เลยว่าใช้ Mac นี่คือหายห่วงนะถ้าใครใช้ Mac อยู่แล้วก็จะรู้นะไปดีกว่านะเดี๋ยวแกะ ลงโปรแกรมละนะฮะโอ้โห อันนี้เอามาให้ดูไปเดี๋ยวไปทำงานต่อไปแล้ว
A few moments later.
เนี่ยถ้าไม่งั้นต้องหามือสองซ่อมอันนี้อันนึงแล้วก็เอ่อ ไออันนั้นอะที่รอส่งเคมอะ ถ่ายแล้วเหรอเดี๋ยวอะไรนะมีอะไรนะ เอ่อเฮียได้นี้มา ลกๆอย่างนี้เลยนะ อันเนี้ย เออใช่ อันนี้ มีคนเขาเสนอมานะครับน้องๆที่เห็นว่าเฮียอยากได้ นะฮะซึ่ง เห็นใน Lazada ขายโหแพงมากเลยแล้วก็มีคนประมูลโอ้โหประมูลแข่งกันแบบโอ้โห หน้าม้าทั้งนั้นอ่ะดูแล้วอ่ะปั่นราคาอยากได้เยอะๆกูไม่เชื่อมึงหรอก กูก็เลยไปได้จากที่อื่นมานะฮะ นี่ เป็น Exia นะ ได้มาเฮ้ย เดอะ เนี่ยอะไรนะ เมเตอร์นะ ไม่แพงด้วยกล่องไม่ยุบด้วยนี่ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูจริงๆแล้วถ้าเกิดให้แบบให้ซื้อนะไม่ซื้อหรอกเพราะอะไรรู้ป่ะดูหุ่นดิแม่ หน้ากล่องกูโคตรดีเลยดูนี่ กะโหลกกะลาหมาเห่าให้ฟรียังไม่เอาเลยบอกตรง นะฮะอันนี้เป็น Exia Dark Matter นะฮะซึ่งจะเอามาทำอะไร เฮียก็จะเอามาทำงานเรซินที่จ้าของ ยู จี โอ Land มันออกมานะครับแต่มันต้องใช้โครงของไอ้ตัวนี้นะฮะแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวอาจจะประกอบรีวิวดูก่อนแล้วก็ค่อยส่งไปทำ เรซินเดี๋ยวขึ้นรูปเรซินให้ดูปิ๊ง นี่ยังไง นะอ่ะก็ประมาณนี้แหละอันนี้ได้มาดูดิราคาเขาขายกันแบบคือจริงๆราคามันไปไกลเพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่ามัน มันมันไม่ได้ reproduct มาอันนี้มันปีสองพันสิบห้านะ เนี่ยหกเจ็ดปีแล้วเนี่ย ที่มันใช้แพลตฟอร์มนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งก็เป็นเอ่อ Amazing Exia อันนั้นเป็นกล่องซีดเป็น P Bandai นะ ก็ราคากระโดดไปไกลพอๆกันเลยนะฮะแต่ถามว่าอยากได้ไหมดีก็ดูดีไซน์ดิหลวยถ้วยอ่ะ นะ มันแล้วแต่คนชอบไงแต่คือว่า ตัวของมันน่ะสวยอยู่แล้วแต่คือว่าคู่สีที่มันให้มาคือแบบไม่สวยอะและสติ๊กเกอร์ก็มีน้อยไงมันก็เลยแบบดูแบบแปลกๆอะ อะไรประมาณนึงแต่คือว่าตัวดีไซน์หุ่นของมันอะสวยบอกได้เลยว่าสวยนะเนี่ย แต่คือว่า สีอะมันแบบให้มาน้อยอะเออขนาดดูหน้ากล่องก็ยังดูดีดูข้างๆนี่หลวยถ้วยเวิลด์เคิลเลยบอกตรงนะโอเควันนี้ไม่มีอะไรว่ะก็เบื่อเบื่อขอบคุณทุกคนมากเลยพี่ๆที่เอากันดั้มมาบริจาคให้กับน้องๆเดี๋ยวปลายอาทิตย์นี้คงมีแจกตัวแรกที่เคลียร์ทำ อี พี ศูนย์ศูนย์ไปให้อาทิตย์หน้าก็จะมีอีกแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะมาให้ดูพรุ่งนี้บอกได้เลยว่าโคตรโคตรแพงอ่ะ พี่แกเอามาแจกได้ไงพี่ต้นมั้งนะเดี๋ยวดูพรุ่งนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเอามาให้ดูนะบอกได้เลยว่าโอ้โห โหดร้าย แจกตัวนี้โหดร้ายมากราคาครึ่งหมื่นต้องมีนะ หรออ่ะโอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณมากคือดูคลิปเมื่อวานปะไอไอไอชั้นหกอะเมกะพลาซ่าร้านไหนอร่อยคอมเมนต์มาด้วยนะก็ค่อยว่ากันอ่ะไปแล้วจากวันนี้ไม่มีอะไรกับ Vlog Diary Vlog เป็น Vlog ก็คือเป็น Vlog Diary นะครับคาดหวังว่ามีสาระอะไรคงไม่มีเพราะคลิปผมไม่ค่อยมีสาระอยู่แล้วนะไปดีกว่านะฮะก็ประมาณเนี้ยค่อยว่ากันบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกัน เดี๋ยวคืนนี้กลับไปทำ ประกอบ เอช ไอ อาร์ เอ็ม รอดูไป